โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ มาอยู่ตรงหน้าร้าน animate แล้วครับ แล้วนี่ก็ใกล้จะถึงงาน Japan Expo Thailand ช่วง 6-8 กุมภาพันธ์ปีหน้าฮะวันนี้ผม เนี่ยฮะ ผมจะมาทำคอนเทนต์ตรงนี้ฮะ เกี่ยวกับร้านพวกขายอนิเมะต่างๆอ่ะเนี่ยมันจะมีร้าน animate คาเฟ่ด้วย แล้วก็ฝั่งนู้นก็มีนะฮะ นี่นะฮะ มันจะมีอีกร้านหนึ่งอ่ะ แต่เนี่ยก็คือ โซนนี้จะเป็นโซนกาชาปองทางนั้นเลยอ่ะ ดูดิ นี่ฮะ อันนี้ก็คือ ข้างในก็เป็นพวกขายสินค้าต่างๆนะฮะ เข้าไปเลย นี่ฮะ นี่ฮะ นี่โซนหนังสือการ์ตูนเต็มเลยอ่ะ ดูดิ นี่ฮะ โซนกาชาปองนี้ก็มีด้วย นี่นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวงาน Japan Expo ก็จะมีอนิเมะด้วย เนี่ย พวกนี้นิตยสารหมดเลยอ่ะ เต็มไปหมดเลยคน นี่ฮะ มังงะก็มีอ่ะ นี่ฮะ เนี่ย ของวิบูกิ เด็กเพจก็มี นี่ของโซนโคดันชานะฮะ นี่ฮะ ส่วนใหญ่ก็ โคดันชา ผมจะตามพวก Initial D กับ Wangan Midnight อ่ะ เนี่ยฮะ ผมเนี่ยพวกนิตยสารญี่ปุ่นล้วนๆเลยอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เนี่ยบูธฮิล Honkai Star Rail ดูดิ โอ้โห ลงปกด้วย เจ๋งอ่ะ เนี่ยฮะ โอเค ต่อไปจะไปสำรวจตรงนั้นต่อนะ นี่ฮะ โอ้โห เนี่ยสยามอินเตอร์คอมิกก็มีอ่ะ ดูดิ เนี่ย เต็มเลยอ่ะ รูปพิมพ์ก็มีด้วย โอ้ยจะเจ๋งขนาดไหนวะ ฟีนิกซ์ก็มีอ่ะ <laughs> โอ้โห ไป เนี่ย โอ้ไม่แปลกใจอ่ะ ไม่แปลกใจนะ เนี่ย นี่พวก ของโซนจีนนะฮะ นี่ฮะ โอ้ อลังการอ่ะ มีทั้งเข็มกลัด มีทั้งของสะสมอะไรอ่ะ เต็มเลยอ่ะ ดูดิ เนี่ย ตรงนี้ก็เป็น figure นะฮะ figure โมเดลต่างๆอ่ะ เนี่ย ดูดิ เดี๋ยวที่งานก็มีขายด้วยนะ งาน Japan Expo อ่ะ รับรองเลย เนี่ยฮัตสึเนะมิกุยังอยู่ฮะ โอ้โห อลังการขนาดนั้นเนี่ย วันพีก็มีนะเนี่ยดราก้อนบอลก็มี โอ้โห เต็มเลยอะเฮ้ย อะไรอะ นี่อะไรอะอ๋อ โอ้แต่ละเรื่องดูดิ นี่ My Hero Academia โอ้โห เฮ้ย เจ๋งขนาดไหนอะ เฮ้ย นี่อะไรอะ อ๋อ มีกันดั้มด้วย เนี่ยกันดั้ม Seed Freedom ที่เพิ่งฉายเมื่อ 2 ปีที่แล้ว เนี่ยโซนกันพา เนี่ยกันดั้มเต็มเลยอะ นี่ฮะกันพาก็มีด้วยเนี่ยดูดิ โอ้อลังการขนาดนั้นอะดูดิ เนี่ยกันดั้มเต็มไปหมดเลยอะ โอ้มันเจ๋งขนาดไหนอะ อะไรอะตรงนี้ก็มีกาชาปองด้วย โอ้โห เดี๋ยวมา ดูโซนต่อไปนะ อันนี้ก็คือนิเกะเนี่ยเกมกำลังฮิตเลยร้อนแรงด้วย bluearchive ก็มีด้วยเฮ้ย <laughs> เจ๋งขนาดไหนอะ นิเกะก็ เนี่ยเอ้ยอุมามุสุเมะดูดิ เนี่ยเกมสาวมาวิ่งแข่งเนี่ยกำลังดังอะ เนี่ย เต็มเลยอะ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ Identity V ก็มีด้วย โอ้โหมันเจ๋งแค่ไหนอะทุกคน เนี่ยต่อไป เนี่ย โอ้ฮัตสึเนะมิกุ กลับมาแล้วเหรอ เนี่ยผมเคยตามอยู่นะเนี่ย โอ้อลังการมากเลยดูดิ เนี่ยมีทั้ง โอ้มีหลายตัวเนี่ยตัวละครหญิงเต็มเลยอ่ะดูดิชายก็มีนะ มีเพิ่มตัวใหม่เข้ามาด้วย เนี่ย hololive VTuber เนี่ย เต็มเลยอ่ะ โอ้โห เนี่ยต่อไปก็ hololive เหมือนกันเนี่ย hololive กำลังดังเลยดูดิ เนี่ย นี่คือโซนโซนิกนะฮะ เพื่อนเราก็ตามอยู่อะ เนี่ยต่อไปมาโซนของ HoYoverse ละเนี่ย Genshin Impact ดูดิ นี่ Zenless Zone Zero เนี่ย โอ้เต็มเลย แล้วก็ต่อไปก็ เป็น Genshin Impact นะฮะนี่ฮะ โอ้เต็มเลยอ่ะ นี่ฮะ โอ้เยอะแยะเลย โซนนี้จะเป็นโซนของ Genshin แล้วก็ Genshin Impact เนี่ยนี่มี Honkai Star Rail ด้วยอ่ะเนี่ย ต่อไปก็มาเป็นโซนของ เฮ้ย Honkai Impact ด้วย Honkai Impact ก็มีด้วยอ่ะดูดิ โอ้เจ๋งอ่ะ เนี่ย Honkai Star Rail จะอยู่ฝั่งนี้นะฮะ นี่ฮะ โอ้ เต็มเลยอ่ะ เนี่ยต่อไป Honkai Star Rail มาโซนฝั่งนี้แล้วนะคน นี่ฮะ โอ้มันเจ๋งแค่ไหนอ่ะเพราะเกมมันฮิตด้วย นี่คืออันดับหนึ่งเลยนะ ที่คนชอบเล่นเกมนี้กันอ่ะ ส่วนใหญ่ ผมเล่น Genshin Impact Honkai Star Rail ก็ Honkai Impact 3 เกมหลักๆอ่ะ โอเค นี่ก็ ต่อไปก็เป็นอะไรต่อนะ โอ้มันเยนี่มาโซนของ Beyblade X นี่ฮะคนชอบเอาไปแข่งกัน เดี๋ยวนี้มันเป็นกีฬาไปแล้ว นี่มาโซนซานริโอ โอ้โหมันเยอะแค่ไหนอะทุกคนเนี่ย ตอนนี้เป็นโซนกาชาแล้วนะ อันนี้ฮะ มันเจ๋งอะเนี่ย เยอะมากอะทุกคน <laughs> โอ้ เนี่ยมันเป็นโซนของเพลงอนิเมะแล้วอะ เยอะจัดจน อลังการอลังการมากอะทุกคน เนี่ยฮะ โอ้ โห เนี่ยฮะซีดีเพลงอนิเมะเต็มไปหมดเลยอะ โอเค ตอนนี้ผมก็สำรวจหมดแล้วนะ นี่ฮะ <laughs> โอ้เป็นถึงบ้างทุกคนเนี่ยดูดิ ร้าน animate ยังเปิดอยู่ฮะตอนนี้ก็มี2สาขานะฮะมีที่มาบุญครองกับที่สเปรังสิตน่าจะฟิวเจอร์รังสิตอะ เอาละครับนี่ก็ ใกล้ อีก3เดือนก็งาน Japan Expo แล้วนะฮะแล้วเจอกันครับทุกคน 6-8 กุมภาพันธ์ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม